สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอรอก สัญชาติจีนนะครับ ในนามของ อันนี้จะชัดกว่าที่ซองนะครับ ไม่ได้มาเฉพาะรอกหรอกมาทั้งคันเลยครับ เป็นคันห้าท่อน ซูเจียเหลียง แล้ว ของแบรนด์นี้เขาก็มี อุปกรณ์ครบคันเลยครับ มีทั้งสาย พี อี ด้วย ตัวนี้เป็นสาย พี อี เบอร์สอง ยาว สามร้อย เมตร ศูนย์จุดสองห้า มิล แล้วก็มีตัวเบ็ดแบบนี้ด้วยนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ของโซจีเหลียง เขาไม่หมกเม็ดเลยนะ เป็น made in China ก็ China แล้วมีเบ็ด หลายเบอร์ครับ ทองเหลือง แบบนี้ นี่ครับ ตัวเล็กๆก็มี นี่เขาก็ขายมาทั้งทั้งกล่องแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีกบยาง เบ็ดสองทางแบบนี้ มีหลายสีครับ เรามาดูรอกหยดน้ำดีกว่า สเปคมันไม่มีกล่องนะครับ มันมาเป็นเซตแบบนี้เลย เพราะว่าการขนส่งมาจากจีน เขาเขียนไว้ว่า สิบแปดบวกหนึ่ง นะครับ นักตกปลาคงรู้ละคืออะไร ซึ่งผมไม่รู้ ตรงนี้ อัตราทดรอกมองเห็นหรือเปล่า หกจุดสามต่อหนึ่ง ก็หมายถึงหมุนแขนหนึ่งรอบ สปูลหมุน หกจุดสาม รอบนั่นแหละครับ แล้วก็ N ถ้าใช้ ศูนย์จุดสองสาม มิลลิเมตร จะจุได้ แปดสิบ เมตร ถ้าใช้ ศูนย์จุดสองแปด จะได้ ห้าสิบ เมตร ศูนย์จุดสามศูนย์ จะได้เท่าไหร่เนี่ย สิบ เมตรหนึ่งเหรอ ไม่ใช่ แปดสิบ หรอก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับผมดูก่อน ถ้า ศูนย์จุดสองสาม มิลลิเมตร จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ แล้วถ้าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ลดลงมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลก็เหลือ หนึ่งร้อยสิบ เมตร อันนี้คือ สายนะครับ สาย ส่วนรูปร่างก็ นี่เลยครับ สีขาว แขนแต่งมาแล้วนะ แต่งมาแล้ว ตัวนี้คือตัวปรับคอนสปูล เป็นระบบหน่วงแม่เหล็กอย่างนี้ครับ มีเก้าระดับ เขาตีมาเลยนี่ซูเจียเหลียง ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวปลด เปิดฝา นี่ครับเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะ ปึ๊บ อันนี้หมุนซ้ายนะครับ มากับคัน แบรนด์เดียวกันเลยครับ ห้าท่อนแล้วก็ตรงหัวนี่ ท่อนแรกจะไม่มีไกด์นะตรงนี้เอาไว้เก็บเกี่ยวเบ็ด เกี่ยวเหยื่อเวลาเก็บ เพราะส่วนใหญ่เวลาสั่งซื้อ ใน Lazada จะไม่เห็นภาพตัวจริงมันใช่ไหมล่ะจะเป็นภาพเพื่อการค้าถ้าบ่อยผมก็ เอามารีวิวให้ดูกันว่าแบรนด์ซูเจียเหลียงเป็นอย่างนี้ส่วนการ ตกจริงๆจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้ลอง อันนี้หนวกแม่เหล็ก ดูตัวเกลี่ยสายสิเป็นไงหมุน ลื่นดีนะครับหมุนลื่นดีถือว่าโอเคเลยล่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวม อีกสักครู่จำจำชื่อแบรนด์นี้ไว้ให้ดีนะครับ อ่านไม่ออกก็อ่านตามผมเนี่ยครับซูเจียเหลียง ใครมีเชื้อสายจีนคิดว่าอ่านถูกก็อ่านดูนะ อันนี้เป็นสาย พี อี ครับก็แบรนด์เข้าเหมือนกัน มาดูต่อว่าเมื่อประกอบ ครบ ห้าท่อนแล้วมันจะเป็นยังไง ใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ นี่ท่อนหนึ่งแล้วนะผมจะค่อยๆถอดมาทีละอัน นี่ท่อนที่สองเดี๋ยวเล็งก่อน นี่ทำท้ายมาเป็นจุก ไม้ก๊อกด้วยเห็นไหม ท่อนที่สอง ท่อนที่สามอ๋อตรงนี้ตรงนี้ มีนามันหายไปไหน นี่ นี่คือท่อนแรกของมันหนึ่งนะ ดึงมาเสียงดังโบ๊ะเลยเว้ย หนึ่งสองตรงนี้นี่สาม แล้วนี่ก็เป็นท่อนที่ สี่ เหมาะพกพาครับ สี่แล้วนะ ท่อนห้าเป็นก้านเล็กๆอย่างนี้ ท่อนห้า นิดนึง เล็งให้มันตรงกันไกด์ นี่ครับ ก็ไปตี skipping กันได้ละ เดี๋ยวต้องไปลองของจริงแล้วจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ โอเค จบแค่นี้นะครับของ ซูเจียเหลียง ชื่อก็บอกแล้วครับว่าจีน แต่คุณภาพดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีงบน้อยๆก็เล่นได้เลย บ๊ายบาย